อืมระแวงเมาส์ตัวเอง เออ โอ้โห คือตอนแรกผมเห็นคนในแคนออนเยอะมากเลยนะครับเลยลองกดตามไปสักคนดูปรากฏว่าเขาอยู่ห้องเดียวกันหมดเลยทุกคน <laughs> เหมือนเขาจะสร้างห้องแบบว่าเล่นกันเองนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปแจมด้วยดีกว่า ขอแจมด้วยนะครับผม <laughs> แบบว่า เป็นเฮ้ย เฮ้ยเป็นสุ่มความสามารถเล่นนะครับ แบบว่าเวลากดจะสุ่มคละสุ่มทีมให้นะ อันนี้เราได้อยู่ฝั่งบุกนะครับผม มีมีในห้องมีคนหนึ่ง คือแบบได้เข้ามาเล่นด้วยแบบงงๆนะครับ <laughs> ไม่ ไม่ได้แบบว่าบอกกล่าวใครเลย กดตามมาเลยนะ อุ๊ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องครับ โอ้ตึงครับผม ผมเมื่อกี้โดนแบบ ลูกซอง headshot นะโอ้ my god เฮ้ย แบบว่า ตอนนี้ผมมีปัญหาการเล่นสไนมากด้วย คือเมาส์คลิกขวาผมเบิ้ลนะครับ แต่ว่าอาการยังไม่หนักมากนะทุกคน ยังพอได้อยู่ <laughs> แล้วเมาส์ตัวที่ผมใช้เนี่ยเลิกผลิตไปแล้วด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะหาเมาส์ที่แบบ รู้สึกถนัดได้เมื่อไหร่นะทุกคน จบเลย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ลูกซองโหดมากเลยอะ <laughs> คือแบบผมเห็นลูกซองเขายิง headshot กันอย่างเดียวเลย เฮ้ยเดี๋ยวตึงเกินครับ คือทุกคนในแคนโคตรตึง โหแบบ อืม ไม่ไหวอะ ต้องตั้งหลักก่อน ผมไม่รู้ว่าเขาจริงๆเขาสื่อสารกันอยู่หรือเปล่านะอันนี้คือแบบว่า ก็ตามมาแล้วเล่นเลยอะ <laughs> ขอบคุณที่เขาให้เล่นด้วยนะครับ
Bomb has been planted.
รอบนี้เขาบีได้ เอาละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขามายังไง มายังไงก่อน หรือเนียนอยู่ในวีอยู่แล้ว อุ้ย มาหลังหรือเปล่า เอ้ย สวยครับผม โอ้โห ประมาทไม่ได้เลยครับ บอกเลยว่าตึงมาก โคตรคมครับผม ทุกคนเลย ทั้งฝั่งเราทั้งฝั่งเขาเลยนะ เพื่อนเราโหดมาก ผ่านแล้วเพื่อนเปิดบอมบีแล้วครับ ตามตามตาม มีคนแทงให้ เอ้ย เฮ้ย บนบ้าน เฮ้ย ลูกซองเนี่ยบนบ้าน เฮ้ย วางให้เพื่อนวางให้ครับ แบบนี้เรียกว่าวอลแคนได้ไหม <laughs> หลังมา เอ้ย ขอโทษเพื่อน โอ้โหเขาเดินผ่านไปแล้วด้วย จบเลย เนี่ย ไม่ได้สื่อสารกับเพื่อนนะ บอกกับเพื่อนไม่ได้ ไม่นะ ไปแล้ว ชงแวบ เฮ้ย เนี่ยเมาส์เบิ้ลอีกแล้วเห็นไหมทุกคน ผมคลิกขวาครั้งเดียวแล้วแบบ ซูมมันออกเองอะ จบจัด ลาก่อน sniper เอ้ย อาจจะต้องงดเล่น snipe ชั่วคราวไปก่อนนะ ก็ซูมไม่ได้ <laughs> มันซูมออกให้เองอะจบ เราจะบอกเพื่อนยังไงดี ว่า
Bomb has been planted.
เอช พี เราจะหมดแล้ว เฮ้ย ตกใจอะเสียงเพื่อนโอเค โอ้โห ได้ว่ะทุกคน มาแล้วไง นี่ฮะ การ war clan แต่ไม่ได้ไป war clan อื่นนะครับ war กันใน clan เนี่ย <laughs> war กันเองนะผม เนี่ย war clan แบบใหม่ แต่ก็มีมาตั้งนานแล้วนะ War in my clan War in your clan อุ๊ย สวยครับ อุ้ยเอา เดี๋ยวเพื่อนเราโดน <laughs> โอ้โห อุ้ยแล้ว โอ้โห ดันยันบ้านเลย เยียเจ็ดทั้งทีมเลยพวกนี้ โคตรโหดครับ เขาดันมาถึงนี่เลย โดนแบบรูดหมด มาแล้วน่าจะดันเหมือนเดิมนะครับทางบีดันมาแล้วสวย ตอนนี้คือเสี่ยวตัวลูกซองมากเลย น่ากลัวมากอุ้ยนี่ไงพูดห้าคำ อุ้ยไม่โดน โอเค เฮ้ยลูกซองอยู่นี่ โอ้เขาต้องรอให้เราเข้าไปแน่เลย เข้าไปเนี่ยโดนซองเป้าแน่ผมดูตรงแล้ว ชูแอปอันไหน อุ้ยอุ้ย คือเล่นได้ทุกอย่างนะครับห้องนี้ โอ้โห พี่เขาสร้างแค่สร้างห้องมาแบบว่าเล่นได้ทุกอาวุธนะ จบ ไม่โดน โอ้ my god sorry เลยครับผมโหพกครึ่งแม็กไม่โดนเลย แล้วผมเปลี่ยนไปใช้ Python ตอนไหนวะนะ อุ้ย ตอนแรกผมว่าผมใช้ Tech ไนน์ ใช่ไหม จบ จากกระบอกไหนก็ยิงไม่โดนอยู่ดีสวยครับ เฮ้ย เอ้ย โอเคฮะ
Bomb has been planted.
เฮ้ยเฮ้ยเชื่อมเอ โอเค เวลาวาง B นะครับ โอ้โหแล้ว จังหวะ timing โอ้โห ถือมีดอยู่พอดี สวยละ แขนเดียวกันเองเดี๋ยว ทำดาวโบร <laughs> จังหวะถือแฟงเบดอยู่พอดีนะ เนี่ยแบบเวลาผมจะซูม snipe แต่ละครั้งนะต้องระแวงว่าแบบเมาส์มันจะเบิ้ลหรือเปล่านะ จบละต้องอำลาวงการ snipe ชั่วคราวนะทุกคน หาเมาส์ใหม่ก่อน หุ้ย ยาวนั้นสองคน โอเคมีลูกซองอีกคนนะ เฮ้ยมันดีเหมือนกันนะแบบว่า ได้ใครแบบว่าเล่นกันหลายๆคน สร้างห้องแบบว่าอุ้ย สวยครับ สร้างห้องเปิดสุ่มความสามารถเล่นกันนะโคตรมัน <laughs> จะสุ่มทีมนะครับไม่รู้ว่าเราจะอยู่ฝั่งไหน
Bomb has been planted.
เฮ้ยเราโหได้อยู่นะทุกคน บาเลตเกมแรกของเรา เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ โอ้โหเบิร์นเนี่ยมาเบิร์น เมื่อกี้รู้สึกว่าพอถือลูกซองแล้วเฮ้ยอยากเล่นลูกซองเหมือนกันนะ ต้องไปลูกซองสักหน่อยแล้วปะ เฮ้ย ล่าสุดบ้านเรานะครับ โอ้โห แล้วมาไงแบบว่า ได้อยู่นะประเดิมเกมแรก โอ้โหแบบคิดถึงบรรยากาศแบบว่าเล่นกันในแคนได้หลายคนแบบนี้มากๆเลยอะคนออนเยอะจัด โคตรตึงครับผม ชูแวบ อุ้ยโอ้โหดูเมาส์ดูเมาส์ผมทุกคน คือแบบ คลิกขวาทีซูมสองครั้ง <laughs> ไม่ไหวแล้วอะ มันเกิดอะไรขึ้น ถึงเวลาต้องปลดระวางแล้วนะ จบ จะหาเมาส์ ที่เข้ามือแบบนี้ได้จากไหน
Bomb has been planted.
อู้ เขาเอเข้าไปแล้วนี่หว่า อืม เนี่ยจะซูมแต่ละทีระแวงแล้วระแวงอีก อุ๊ย ไม่ได้ระแวงฝั่งตรงข้ามนะระแวงเมาส์ตัวเอง <laughs> อุ้ย เฮ้ยหายไปไหน มีคนยิงเรามาอีกคนนะเมื่อกี้ ลงเชื่อมบีอยู่แน่เลย ผมว่าเขาน่าจะดักนะ โอ้โหไม่น่าทันนะครับจบ ประสิทธิภาพในการเล่นหายไป
Bomb exploded.
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะคือแบบว่านั่งระแวงเมาส์ตัวเอง
Mission fail.
<laughs> ซูมทีแบบเฮ้ย มันจะเบิ้ลไหมนะ จบ โอ้ my god so sad มากครับ อุ้ยโอ้โห แต่ต้องขอบคุณแคร์นี้มากเลยฮะที่ ให้เรามาเล่นด้วยนะจริง อุ๊ย อุ้ย nice try ครับผม คือผมก็กดตามมาเลยนะเพราะว่า <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรกันอยู่ตอนแรกนะครับกดตามมาก็เล่นด้วยเลย จบ <laughs> เนียนนะเนียนมาแจมด้วยนะผม นี่การแจมแคน โอ้โหคิดถึงวันวานเลย แบบว่าเอ้ย แจมแคนด้วยครับเมื่อก่อนเนี่ยพูดกัน บรรยากาศแบบนี้แบบไม่ค่อยมีแล้วทุกคน หายไปตามกาลเวลา โอ้โหเราลูกซองเพียบ แต่ฝั่งเราก็มีนะ
Bomb has been planted.
โอ้โห เอาเลยครับผม เต็มที่เลย โอ้ไม่รอด โอ้โหเต็มเต็มครับผม สองคู่เลยสองคู่
Mission fail.
เซอร์บรัส โอ้โหแล้วคือแบบเกมเมื่อกี้พี่ๆเขาวอร์มมาเนี่ย เกมนี้เขา เขาเอาจริงกันแล้วนะผม ยับเลยนะฮะ โอ้โหรับไม่อยู่ครับผมโดนบุกทะลุทะลวง เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะเชื่อมบี เรียบร้อย โอ้โหดีเจ็ดสามร้อยเมตร
Red team win.
รับไม่อยู่ครับผม
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.